สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือน ในเดือนนี้ในคลิปนี้ก็เป็นของเดือนพฤศจิกายน 2513 เป็นของท่านที่เกิดราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และคณาการชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกันทุกๆท่านที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบพระคุณมากๆจากหัวใจมาในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ ต่อกันเลยค่ะ <laughs> จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา มาดูซิว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยพอจะมีแนวโน้มหรือว่ามีความน่าจะเป็นอย่างไร มาบอกกับคุณกันกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอพูดไพ่ใบนี้ก่อนก็แล้วกัน ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit คือไพ่ฤาษี ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกันย์ แล้วเราหยิบได้ไพ่ตัวเองเข้ามาแบบนี้เนี่ยจะแปลว่าพลังค่ะ พลังของเรากำลังจะกลับมาแล้ว สติปัญญาของเราไอ้เรื่องนี้สำคัญมากเลยเนาะ <laughs> สติของเรานะคะกำลังจะเริ่มกลับมาแล้วนะ ในเดือนนี้พลัง ความรู้ความสามารถ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองกำลังจะกลับมาแล้วนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดแบบนี้เนี่ยจะหมายความว่าในเดือนนี้คุณกันบางท่าน อยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ อยากจะปลีกวิเวก ไม่อยากจะยุ่งสุงสิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่แล้ว อยากจะอยู่อย่างเงียบๆ อยากจะใช้ความสงบให้มากที่สุด และการที่เราอยากจะอยู่เงียบๆ ไม่ได้เป็นไปแบบไร้ประโยชน์ไม่ใช่นะคะ คุณมีจุดประสงค์นะ คุณมีจุดมุ่งหมายในการที่เอาตัวเองออกมา เพื่อที่จะใช้ความคิดค่ะ ใช้การพิจารณาอย่างรอบคอบ หรือไม่เราก็กำลังอยากจะหาทางออก กำลังคลำทาง พูดง่ายๆเลยนะคะ เหมือนกับว่ากำลังคลำทางอยู่เนี่ยว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรดี ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่นะคะ อาจจะกำลังหาทางแก้ไขอยู่ หรือว่ากำลังพินิจพิเคราะห์พิจารณาตัวเราเองนี่แหละค่ะ มันเหมือนกับว่าเราจะกลับเข้ามาในตัวเราเองน่ะ เรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราผิดตรงไหนเนาะ มีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนอยู่หรือเปล่า กำลังวางแผนก็ได้นะในเดือนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณกันก็มีปัญหาเข้ามาเยอะเรื่องอยู่เลยนะคะ อัศวินไม้เข้ามากับคู่กับสามดาบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของปัญหาเนี่ย เห็นไหมคะ ฟ้าร้องฟ้าแลบแบบนี้นะคะ จะแปลว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเผชิญหน้า คุณใช้ความเข้มแข็ง คุณใช้พลังไปเยอะมากๆเลย กับเรื่องที่กับสถานการณ์ที่ผ่านมา สามดาบนะคะ ก็มีความเสียอกเสียใจแหละ มันอาจจะยังไม่ได้ดังใจตามที่เราได้คาดหวังไว้ หรือมีเรื่องที่ หรือ ขอโทษค่ะ คอแห้ง หรือมีเรื่องที่ทำให้เราโศกเศร้าเสียใจเข้ามากระแทก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเดียวนะ ก็เซโรงงังไปพอสมควรเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร คุณกันจ๋าในเดือนนี้ตัวตนคุณกลับมาแล้วนะ และที่สำคัญนะคะ สติคุณกลับมาแล้ว ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้เวลาอยู่กับเงียบๆตัวเอง เพื่อหาทางออกดีค่ะ ดีเลยแล้วสนับสนุนได้เลย การที่คุณหาทางออกในเดือนนี้เนี่ยมันได้ไหมล่ะ 5 ดาบเข้ามานะคะ เป็นตัวตนเข้ามาเนี่ยได้สิคะ คุณหาทางออกได้แน่นอนอยู่แล้ว 5 ดาบคือการฝ่าฟันอุปสรรค คือการต่อสู้ การต่อสู้ในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นการแข่งขันอะไรบางอย่างก็ได้ แข่งขันกับตัวเองก็ได้ ต่อสู้กับตัวเองก็ได้ กำลังที่จะฮึด ขึ้นมา เหมือนกับกำลังรวบรวมพลังฮึดขึ้นมาใบแรกสวยนะคะ คุณจะมีพลังมีกำลังมากขึ้นในการต่อสู้ไป 9 ถ้วยเข้ามานะคะ 9 ถ้วยในสำรับนี้สวยเลยนะ ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราหยิบได้ข้างหลังมาเนี่ย ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาจะใช้นางฟ้าเป็นตัวแทน นางฟ้านะคะจะแปลว่าเป็นความดีของเราก็ได้ หรือว่าเป็นโอกาสสวยๆที่ออกมาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุการณ์ หรือว่าจะมีโอกาสดีๆ หยิบยื่นเข้ามาหาตัวคุณแล้วนะคะ ในเดือนนี้ 3 เหรียญก็สวยนะ เด็กเหรียญเข้ามาอยู่บนหัวเลย เด็กนะคะก็คือการได้เริ่มต้นใหม่นั่นแหละ ข้างหน้าเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะหยิบได้ข้างหลังมานะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณควรที่จะต้องโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญสำคัญก่อนไหม ไม่ว่าสิ่งนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเห็นว่ามันสำคัญนะคะ จะเป็นความรู้สึกของเราเองก็ได้ เพราะว่าธาตุดิน เหรียญคือธาตุดิน แล้วตัวคุณกันเองก็มีธาตุดินเป็นธาตุประจำราศี คุณอาจจะโฟกัสกับความรู้สึกของตัวเอง หรือคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ถึงบอกไงคะว่านี่ไงตัวตนคุณกลับมาแล้วนะ โฟกัสค่ะ เลือกโฟกัสดีกว่าเนาะ แล้วสิ่งต่างๆ คุณก็จะมีแรงในการต่อสู้ผ่านพ้นมันไปได้ ไพ่สรุปใบสุดท้ายก็สวยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น7ดาบ 7ดาบขอโทษค่ะ 7ไม้ ถึงแม้ว่าจะเป็น7ไม้นะคะ แล้วก็ยังดูมืดๆไปบ้าง อันนี้ด้านหลังเนาะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ด้านหลังเนี่ยจะแปลว่าสิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะหาทางออก หรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณกำลังต่อสู้มุ่งมั่นอยู่เนี่ย โอกาสที่คุณจะชนะมีสูงมากเลย เห็นไหมคะ เหลือตัวคุณคนเดียวแล้วยืนอยู่บนก้อนหินแบบนี้ คือคุณได้รับชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง มันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ คุณกันจ๋าในเดือนนี้ ว่าคุณจะยืนเป็นพี่คนนี้ หรือว่าคุณจะคอพับเหมือนพี่คนนี้ ไปต่อค่ะ ไปต่อเลย คุณเป็นคนมีความอดทน มั่นคงมีความเก๋าอยู่แล้วอย่างที่บอก หาสิ่งนั้นเอากลับมาค่ะ เอากลับมา เอาสติเอาปัญญาของตัวเองกลับมา ไปต่อเลย เข้าเรื่องงาน งานประจำนะคะ ในเดือนนี้พอมี 5 ดาบกับ 7 ไม้เข้ามาเนี่ย อาจจะต้องมีการแข่งขันอะไรบางอย่างเนาะ การแข่งขันการช่วงชิง หรือว่าการประกวด การ คัดเลือกอะไรบางอย่างในเดือนนี้นะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ไหม มีโอกาสนะ แต่ไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่าย หรือมันเป็นโปรเจกต์งานก็ได้ เป็นงานชิ้นที่คุณได้รับผิดชอบที่จะต้องไปทำสิ่งนั้นๆน่ะ มันก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ 9ถ้วยเข้ามา ทำให้เต็มที่เลยนะคะ ทำให้มันเต็มที่เลย โอกาสที่คุณจะสำเร็จรู้ร่วงไปได้ด้วยดี มันมีสูงมาก ถึงบอกว่ามันต้องโฟกัสละค่ะ อะไรที่จะเป็นปัญหาเหนี่ยวรั้งเราพรุงพรังเราเหลือเกินเนี่ย เตะมันทิ้งออกไปค่ะ ให้คุณมองเฉพาะสิ่งที่จุดประสงค์ของเราจุดมุ่งหมายของเราเท่านั้น สวยเลยนะคะ 9ถ้วยเข้ามาแบบนี้เนี่ย นางฟ้าจะว่าเป็นนางฟ้าก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เขาถือเขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เหมือนกับอันนี้เลย นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ค่ะ คือความสมบูรณ์ คือความพร้อม เพราะฉะนั้นคุณมีพลังในการต่อสู้แน่ๆละในเดือนนี้ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าจะเหมือนกับเราตีกรอบอะเราตีกรอบให้กับตัวเองอยู่ใน safe zone ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าในเดือนนี้เรามีความกล้าที่จะออกไปกล้าคิดกล้าทำก็ได้ กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างออกไปจากกรอบเดิมๆเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่เหมือนกัน 3เหรียญเข้ามานะคะ 3เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นการข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะ คือการเจรจาการติดต่อ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าเนาะ แต่ในเดือนนี้สำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานประจำ ถ้าคุณมีการแข่งขันหรือว่ามีการประกวด อะไรบางอย่างอ่ะ คุณมีโอกาสแหละ สวยเลยนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถที่อยู่ในตัวเองให้เต็มที่ ความเก๋าความเจ๋งของคุณดึงมันออกมาเลยค่ะ มีโอกาสเนาะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการประกวดการแข่งขันการ ช่วงชิงอะไรบางอย่างเนี่ย ในเดือนนี้อาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังให้ดี ด้วยความที่ 5 ดาบกับ 7 ไม้เนี่ย คือการขัดแย้งค่ะ คือการขัดแย้ง คือการต่อสู้ให้ระวังในเรื่องของทีมงานก็ได้นะ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ ถ้าเราทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็อาจจะต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้มาก แต่ถ้าคุณทำงานคนเดียว รับผิดชอบงานคนเดียวแบบ hermit แบบนี้นะคะ เหงาเหงาสันโดษแบบนี้นะ ดี ต้องบอกก่อนดี แต่ถ้ามีการร่วมมือกันรวมกลุ่มกันเป็นทีมงาน อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการปะทะกันไว้นิดนึงเนาะ เพราะว่า The Star นะคะ อยู่ข้างๆกันเลยเนี่ย The Star ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้มีความเรียบร้อย มีความสงบเสงี่ยม ราบรื่นสวยงาม พอหยิบได้ข้างหลังมาเห็นไหมคะ ดาวตกกันระนาวแบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีเรื่องที่เราจะต้องเผชิญหน้าอยู่หน่อยนึงเนาะ แต่คุณผ่านพ้นไปได้แหละ หรือไม่คุณมีคนช่วยเหลือนะ เห็นไหมคะ คิงถ้วยเข้ามาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ เป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเราก็ได้ แต่เป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่มีลักษณะขาวๆอวบๆหน่อยอยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยเหลือเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ชายคนนี้ได้นะ เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้เราได้เลยนะคะ ในกรณีคนที่ทำงานประจำผ่านไป หรือในเดือนนี้ทำงานประจำเหมือนกัน กำลังจะไปเจรจาติดต่อ ทำสัญญาอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ สามเหรียญเข้ามาแบบนี้ คุณมีโอกาสนะ เด็กเหรียญนะคะ คือการได้เริ่มต้นนั่นแหละ ถึงบอกว่าดีนะในเดือนนี้เอาพลังตัวเองกลับมาเท่านั้นเอง ต่อมาคนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่นะคะ แน่นอนอะ5ดาบกับ7ไม้เนี่ยคือการสอบ คือการแข่งขัน ในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยมากหน่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลัง ยื่นใบสมัครกับสถานกับงานใหม่ๆอยู่ ก็อาจจะต้องมีการสอบหลายครั้ง มีการวัดผล มีการอะไรที่มันหลายขั้นตอนเหลือเกินในเดือนนี้เนี่ย แต่พอมีนางฟ้าเข้ามาอาจจะเป็นความดีของเรา ความเจ๋งของเราก็ได้นะคะ นางฟ้าเนี่ย พอมีเข้ามาเนี่ย ดึงตัวเองกลับมาก่อน ตั้งสติให้ดีนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับโอกาส ในเรื่องงานใหม่มีนะ มีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่มันเหนื่อยมากๆเหลือเกินเนี่ย มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ นี่ สามเหรียญนะคะ เห็นไหมเอ่ย สามเหรียญเนี่ย คือเป็นโอกาสก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่รองานใหม่สวยเลย สวยเลยนะคะ อันนี้รวมไปถึงคนที่น้องๆนักเรียนการศึกษาด้วยนะคะ กำลังสอบกับแข่งขันใดๆเนี่ย โอกาสที่คุณจะได้รับ ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆมันมีสูงแหละ เอาตัวเองนี่ <laughs> สติปัญญาความเก๋าของตัวเองเอาออกมาค่ะ คุณมีโอกาสได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ จริงๆความสวยงามก็ได้นะคะ นี่เป็นคุณหมอก็ได้นะ เป็นราชาถ้วยแบบนี้นะคะ คุณหมอทุกๆแขนงก็ได้ ความสวยงาม ศิลปะ ดีหมด ได้หมดเลย หรือไม่ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ9ถ้วยเนี่ย ของกินก็ได้ ร้านอาหารก็ได้นะคะ งานดูแลคนก็ได้ ดูแลลูกค้าก็ได้ อันนี้สวย หรือไม่เป็นงานที่เราจะต้องเจรจาติดต่อกับผู้คนเยอะๆ อาจจะเป็นเซลล์ เป็นนายหน้า เป็นตัวแทนใดๆก็ตามแต่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคำพูดการเจรจาเนี่ยนะคะ มองว่าโอกาสที่จะได้มีอยู่นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ในกรณีคนที่รองานใหม่ โดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง งานเขาเรียกอะไรนะ วิศวกรใช่ไหมคะ ออกแบบภายนอกภายในอันนี้ก็สวยเลยนะ สวยเลย หรือไม่ก็เป็นอาชีพเฉพาะทาง อาชีพเฉพาะทางเป็นคุณหมอก็ได้อย่างที่บอกนะคะ เป็นคุณหมอสวยๆอ่ะ คุณหมอศัลยกรรมได้เลย พอมี Hermit เข้ามาแบบนี้เนี่ย อาชีพที่มันเฉพาะทางแล้วเราทำคนเดียว เจ๋งมาก เจ๋งมากเลย โอกาสมีมาแล้วนะคะ คนที่รองานใหม่ ต่อมาเป็นเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัว พ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขาย 5 ดาบ 7 ไม้ 9 ถ้วยเนี่ยดีมาก <laughs> ดีมากเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเข้ามาแบบนู่นนี่นั่นเยอะเยอะเลยแหละ 9 ถ้วยแบบนี้ มันเหมือนกับว่าสินค้าของเราหรือไม่ก็เป็นบริการของเราเนี่ยไปถูกอกถูกใจกับลูกค้าแล้วมีการสั่งเพิ่ม 3 เหรียญนะคะ คือเงินแบบ เงินจะว่าเงินฟลุกก็ได้นะ จะว่าเงินฟลุกก็ได้ทำน้อยได้มากเป็นจ็อบๆเล็กๆ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะก็จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆหรือไม่ก็ได้รับโอกาสที่จะมีการเจรจาตกลงทำสัญญาเรื่องของสินค้าของเราอะไรแบบนี้สวยนะสวยนะในเดือนนี้นะคะมองว่า คนที่มีธุรกิจส่วนตัวสวยงามเลย ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของร้านอาหารก็ได้ หรือไม่ก็เป็น จะว่าไปของสวยงามก็ได้นะคะ ของสวยงามก็ได้เด็กเหรียญเข้ามาเนาะคือของมีค่าเล็กๆน้อยๆเครื่องประดับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นชิ้นแพงๆ ก็ อาจจะ ขายยากหน่อยเนาะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าเป็นของชิ้นเล็กๆ ความสวยงามอะไรอย่างนี้สวยอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจยังดีอยู่ แต่มันก็ต้องเนี่ยฝ่าฟันหน่อยเนาะ5ดาบนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ แต่ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ เหนื่อยไปเถอะค่ะ เหนื่อยแล้วคุณประสบความสำเร็จก็พร้อมที่จะเหนื่อยก็แล้วกัน ต่อมาเป็นเรื่องของเงินนะคะ จะว่าไปสวยอยู่นะในเดือนนี้3เหรียญเด็กเหรียญเข้ามาแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นเงินเล็กๆ อาจจะเป็นถ้าเกิดว่าคุณมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีรับงานเสริมพิเศษต่างๆนะคะ และเป็นงานเล็กๆเข้ามาสวยเลยนะ มันจะเป็นงานเป็นเงินฟลุกๆแบบนี้ค่ะ เป็นจ็อบเล็กๆจบจ็อบหนึ่งเราได้เงินเลย สวยงามเหลือเกิน โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณทำงานที่มันจะต้องติดต่อกับคนโน้นคนนี้ เป็นเซลล์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น นายหน้าแบบนี้โอเคเลยนะ สวยงามมาก เงินอีกอย่างหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่กำลังจะไปเจรจา กับสถาบันการเงินทั้งหลายนะคะ ถ้าเป็นข้างนี้มันคือการเจรจาจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้ แต่ถ้าเป็นข้างนี้การเจรจาของคุณนะคะ มีคนช่วยเหลืออยู่นะ แต่คุณรอเรื่องเงินอยู่ เห็นไหมคะ เขายกกล่องอะไรมาให้เนี่ย แล้วก็ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบดอกนี้นะคะ อาจจะเป็นดอกเดียวกันกับอันนี้ก็ได้นะ นี่เห็นไหมคะ โอเคแหละ มันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ สิ่งที่คุณจะต้องฝ่าฟันเอามาเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณรอเรื่อง สถาบันการเงินอยู่รออนุมัติอะไรก็ตามแต่นี่แหละ คุณมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันเนาะ นี่ 9ถ้วยนะคะ สิ่งที่เข้ามาคือสิ่งที่เรารู้สึกพออกพอใจ พอใจมากพอใจน้อยมันขึ้นอยู่กับฐานดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เอาเป็นว่าคุณมีผู้ช่วยเหลือแหละ แล้วก็คิงถ้วยอยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยเหลือก็ตอกย้ำว่าในเดือนนี้ในเรื่องเงินถ้ารอเงินอยู่มีโอกาสนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เงินมากอะดูแล้วอะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเงินใหญ่ๆโตๆเท่าไหร่ แต่เอาละมีโอกาสได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมาช้าไปบ้าง Hermit นี่ก็คนแก่เนาะก็ช้า <laughs> ช้านิดนึงแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องเงินผ่านไป อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องเงินอาจจะมีการสูญเสียไปกับเรื่องของยานพาหนะ หรือว่าเป็นการเดินทางก็ได้นะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พอมีแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการซ่อมก็ได้ ซ่อมรถก็ได้ หรือไม่ก็ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ เรื่องของอะไรรถต้องดูแลไว้นิดนึงนะคะ แต่ถึงขั้นจะพังไหมก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันดูใหญ่โตเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้เห็นอะไรแต่เอาเป็นว่าก็จะต้องมีโอกาสที่จะต้องเสียสตุ้งสตังไปเรื่องของรถไปบ้างนะคะ แล้วก็เสียเรื่องอื่นไหม 9ถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของกินมากกว่า <laughs> จะเสียเงินไปกับเรื่องของอาหารการกินมากหน่อยเท่านั้นเอง โชคลาภล่ะ โชคลาภจริงๆแล้ว3เหรียญนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันเป็นเงินฟลุกๆน่ะ เงินทำมาก ทำน้อยได้มากแบบนี้เนี่ย แต่ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องของโชคลาภนะ มันเป็นเหมือนกับโอกาสของเรามากกว่า โอกาสที่เราได้เข้าถึงโอกาสนั้นๆ แล้วได้รับผิดชอบเรื่องงานนั้นๆ แล้วเงินมันก็เป็นสิ่งที่มันตอบแทนกลับมาแบบนี้ค่ะมองว่า โชคลาภก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วในเดือนนี้ถามว่ามันจะตูมตามรวยมากๆเลยไหม ก็ Hermit นะคะ คือไพ่ฤาษีเนี่ยก็ไม่ค่อยโฟกัส เอาจริงๆก็ในเดือนนี้ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องเงินมากสักเท่าไหร่ แต่เป็นการโฟกัสในเรื่องของปรับเปลี่ยนหรือว่าการวางแผนมากกว่า หาทางออกหรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองนะคะ มากกว่าเนาะ แต่ก็โอเคละ ก็พอหมุนๆไปได้ ต่อมาเป็นความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งประเด็นเนาะที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะ หากท่านใดที่ก่อนหน้านี้มันไม่ไหวจริงๆ มันไปไม่ได้จริงๆเนี่ยสามดาบเข้ามามันก็เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน กับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้าเนี่ย ในเดือนนี้ก็อาจจะต้องถ้าเกิดขาดก็คงจะขาดไปนานแล้วนะคะ แล้วในเดือนนี้มันอาจจะมีความยืดเยื้อเข้ามานิดนึงเนาะ The Star เข้ามานะคะ อยู่ในตำแหน่งของคู่รักคู่ครองของเราเนี่ย ถ้าเป็นด้านเนี้ยจะสวยงามมากเลยนะ จะดูราบรื่นสงบเสงี่ยมดีนะคะ พอมาเป็นด้านนี้ก็อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามากันนิดหน่อยนะคะ ก็ต้องตั้งรับไว้ให้ดี บางครั้งเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการใช้กำลังด้วยเหมือนกัน นิดนึงเนาะเตือนเอาไว้นะคะ ต้องดูแลตัวเอง เราอาจจะใช้กำลังกับเขาหรือว่าเขาจะใช้กำลังกับเราได้หมดในเดือนนี้ก็ ต้องประคับประคองดีกว่า หรือไม่ก็ปลีกตัวจะดีมากเลยนะคะ ปลีกตัวอยู่อย่างเงียบๆก็ได้ หรือไม่ก็ใช้ธรรมะเลยค่ะ Hermit นะคะ ก็คือไพ่ของเกี่ยวข้องกับการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม ปลีกวิเวก หรือไม่ก็เข้าใจกับสิ่งที่เราได้เจออยู่ เข้าใจกับเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าคุณเข้าใจอะไรแบบนี้ได้โล่งมากเลยค่ะใจมันจะเบาเหลือเกินและพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆละ มันจะง่ายต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นเนาะ ความรักความสัมพันธ์ก็มีประมาณนี้นะคะ ให้ดูแลไว้หน่อยละ มันเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันนะคะ ต่อมาคนที่ คนโสด <laughs> คนโสดนะคะในเดือนนี้ เอาจริงนะ พอมี Hermit เข้ามาก็ <laughs> คุณอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ คุณไม่อยากจะพูดคุยอะไรกันกับใครเลย เพราะคุณมีเรื่องใหญ่ๆที่คุณจะต้องโฟกัสมากกว่าที่เราจะต้องไปสนใจในเรื่องของความรักความใคร่สักเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ ก็เอาเป็นว่าพอมี Hermit เข้ามาคุณอาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเราเก้าถ้วยนะคะ คือความสุขคือความสมบูรณ์เนี่ย มันจะมีคนเข้ามาไหมก็น่าจะมีแหละ แต่ดูแล้ว คุณก็ยังจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเกิดเอาจริงๆนะ คุณเปิดใจได้นะคะ ไม่ได้ว่าเปิดใจไม่ได้นะ คิงถ้วยเข้ามาเนี่ยน่าสนใจเลย คิงถ้วยนะคะ เขาจะมีลักษณะใจดี เป็นคนที่ท้วมๆหน่อย แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ เป็นคนมีความเมตตาสูง ถ้าเจอคนแบบนี้ ก็ไม่ควรจะต้องโสดไปแล้วไหม <laughs> ลองพิจารณาดูนะคะเนี่ยอันนี้สวยเลยเนาะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้หากท่านใดนะคะที่ เป็นมีประเด็นหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของระบบปอดหรือไม่ก็หัวใจอยู่แล้วเนี่ยในเดือนนี้อาจจะต้องเฝ้าระวังตัวเองให้มากเลยนะในเรื่องของอาหารการกินนี่เพราะว่า9ถ้วยเนี่ยจะทานเยอะมากๆเลยเป็นคอเลสเตอรอลก็ได้นะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของหัวใจนะหรือไม่ก็เบาหวานก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้อยู่แล้วต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะในเดือนนี้แต่เอาล่ะพอมี Hermit เข้ามาก็ จริงๆมันก็จะไม่ค่อยหาย <laughs> มันจะไม่ค่อยหายนะคะแต่มันก็ไม่ได้แย่ไปมากกว่านี้เอาเป็นว่าต้องดูแลตัวเองแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาก่อนหน้านี้ในเรื่องของปอดหัวใจหรือว่าเป็นเรื่องของคอเลสเตอรอลหรือว่าเบาหวานเนี่ย ในเดือนนี้ก็ให้ระวังเรื่องของโรคคนแก่นิดนึง <laughs> โรคคนแก่นะคะก็จะเป็นประมาณว่าเจ็บปวดเมื่อย ตึงเส้นประมาณนี้ค่ะอาจจะ มีเกิดขึ้นได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันหนักๆก็ยังไม่ได้เห็นอะไรหนักหน่วงสักเท่าไหร่เนาะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะก็ติดไว้นิดนึงก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของหวัดก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตนะ ดูแลตัวเองดีกว่านะคะในเรื่องของสุขภาพมีประมาณนี้นะคะคุณกันจ๋าสรุปใจความสั้นๆเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะใช้ธรรมะเข้ามาช่วยเยียวยาหัวใจเราก็ได้นะคะแล้วคุณก็จะเจอทางออกที่มันดีและมันมีแสงสว่างในตัวของคุณมากขึ้นอาจจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำบุญตามศาสนาของเราเลยนะคะศาสนาไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณเงียบพอคุณเงียบถ้าคุณนิ่งพอคุณสงบพอคุณก็จะหาทางออกได้นะคุณกันจ๋าเป็นกำลังใจให้ค่ะทราบอยู่ว่าคุณกันก็เจอเยอะเรื่องมาก่อนหน้านี้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลังคุณกลับมาแล้วคุณสามารถที่จะไปต่อได้นะคะขอจับไพ่เสริมว่ามีอะไรแนะนำคุณกันนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่าในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ ขอพูดใบที่สวยงามก่อนแล้วกันเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่า ได้รับของขวัญของขวัญในที่นี้จะเป็นของขวัญจริงๆก็ได้นะเป็นรูปธรรมที่มันจับต้องได้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็จะเป็นโอกาสก็ได้คุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่มันดีงามเข้ามาเหมือนไพ่ใบนี้เลยนี่เหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ9ถ้วยเนี่ยความดีหรือว่าความ อย่างน้อยเนี่ยเป็นขอแค่ความสงบจิตสงบใจก็พอแล้ว จริงๆก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกันมีความสับสนโอลหม่านไปบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีเข้าแค่มาแค่ความสงบสุข มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณกันแล้วนะในเดือนนี้ เอาเป็นว่าคุณจะได้รับของขวัญนะคะ เป็นของกินก็ได้ นี่ของกินก็แปลว่าเป็นของกินได้เหมือนกัน เป็นเงินก็ได้ เป็นโอกาสก็ได้ สวยงามค่ะ สวยงาม ของมาและมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าเชิดหน้าแล้วไปรับหรือเปล่า ไพ่ใบนี้นะคะ ยังไม่พูด <laughs> ยังไม่พูดเอาไว้ทีหลังดีกว่า เอาใบนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณอยากจะมีคู่ ในเดือนนี้มีโอกาสนะ ถึงบอกว่าถ้าเกิดเจอในลักษณะแบบนี้ ก็เปิดใจดีกว่าไหมคะ ลองดูซิมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเด็กเหรียญเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะเริ่มต้นแบบช้าๆก็ตาม แต่ลองดูก็ได้นะคะ การที่เราอยู่นิ่งๆเงียบๆกับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปิดกั้นในเรื่องของความรัก นี่ถูกเปล่า <laughs> ลองดูก็ได้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายก็ได้นะ แต่จะต้องเป็นคนท้วมๆขาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีเมตตาใจดีประมาณนี้ก็มีโอกาสนะในกรณีของคนโสด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีปัญหามีประเด็นกันก่อนหน้านี้ ถ้ามันจะจบมันจบไปนานแล้วค่ะ มันจะโดนอะไรที่มัน ปัดตกออกไปไปนานแล้ว แต่ถ้ายังอยู่นะ ถ้ายังอยู่นะคะ มองว่าในเดือนนี้คุณก็ยังประคับประคองกันไปได้ อาจจะมีการห่างบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้แหละ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะแปลว่า คำนี้นะคะจะแปลว่าความสิ้นหวัง ความสิ้นหวังในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกของเราแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ แล้วมันลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ไพ่กำลังจะบอกว่าถ้ากดว่าคุณยังมีความ หมดหวังกับตัวเองแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะคะ ลุกขึ้นมาดีกว่าไหม คุณมีความเจ๋งอยู่ในตัวนะนี่ Hermit อย่างที่บอกนะคะ คุณมีความเจ๋ง คุณมีความเก๋าอยู่ในตัว กลับเข้ามาหาตัวเองว่าเรามีศักยภาพใดๆอยู่ และเอาสิ่งนั้นออกมา ไม่เอาแล้วเนาะ จะมาสิ้นหวังแบบนี้มันไม่มีประโยชน์ค่ะ ก็ดึงความรู้สึกของตัวเองกลับมาก่อนดีไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณดึงความรู้สึกความเข้มแข็งของตัวเองกลับมาแล้วเนี่ย คุณก็พร้อมกับของขวัญชิ้นใหม่ที่เข้ามาในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณกันจ๋า คุณต้องเลือกแล้วเนาะ คุณจะยืนหยัดแบบนี้เหมือนพี่คนนี้เชิดหน้าเข้ามาศรัทธาในตัวเองค่ะ ศรัทธาในคุณค่าของตัวเองเนี่ย โฟกัสเนี่ย โฟกัสเลย กับสิ่งที่ มันมีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลุกขึ้นมายืน แล้วคุณก็ก้มหน้าก้มตาแบบนี้ เสียเวลา เสียเวลานะคะ สิ่งต่างๆ ดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วเนาะ เป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ดูคุณกันจะไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ แต่พลังคุณมา ไม่ได้ขอว่าจะต้องเจออะไรง่ายๆ แต่ขอให้เรามีความเข้มแข็ง มากขึ้น ไม่ว่าจะเจออะไรคุณก้าวข้ามมันไปได้อยู่แล้วค่ะ เจ็ดไม้เห็นไหม ก็มีประมาณนี้นะคะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่แล้วคิดว่าในคลิปนี้ พอจะมีประโยชน์บ้างเนาะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ